แล้วมึงตายแล้วมึงตายไล่มึงตาย เบ๊ะ ไม่ถึงดิ เฮ้ยอ้าวถึงดิถ้าอย่างเงี้ย สวย แล้วกู ulti ลัด ulti เอาละมีคนเริ่มว่าเอาแล้วมันไม่กลับ แดด ulti เรียบร้อย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
<coughs> สวัสดีครับกลับมาแล้วกับ Bacon Jameco Channel นะผมวันนี้ก็จะมาเล่นทางด้านของ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตูเลน skin Valor Pass นะก็เป็น skin ตูเลนที่เท่ คุ้มกับ 549 คูปองมากๆเลยเพราะว่า
Ground yourself.
skill มันเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอะ รูปร่างของเขาเรียกอะไรอะ skill มันเปลี่ยนหมดเลย3 skill เห็นปะ พอครบแล้วนี่เหมือนเป็นปืนป่ะปืนหมุนรอบตัวเฮ้ยมาทำอะไรเนี่ยเพื่อน
Am I not radiant?
my friend มาถึงเราต้อง up ไอ้นี่อยู่แล้วผม up 2เพื่อมาฟาร์มแล้วอ้าวแล้วกู2เอาแม่งดิเอาแม่งดิตันตัน สวยที่ดวงดีจัด เชี่ยวมาเนี่ยถ้าคนดวงดีๆคือจบเลยนะเจมว่า ดูที่ใช้เป็น Desolate Spirit Stain นะผม พลังแฝงก็ใช้เป็น3เหลือง1ฟ้า1แดงครับผมเหลืองแรกก็เป็นสร้างความแสบเพิ่มขึ้นได้รับความแสบเพิ่มขึ้นเหลืองที่2ก็เป็นทางด้านของจอกเกาะ เหลืองที่3เป็น Thunder Thunder ก็ถ้าเรามีพลังโจมตีเวทเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงเท่านั้นนะผม
Simply divine.
ส่วนพลังแฝงรองก็จะเป็นโอฟกับสีแดงสีแดงอันแรกก็จะเป็นไอที่เป็นรูปเปลวไฟอ่ะ อันนั้นก็เหมือนทางด้านของ Thunder ผมยิ่งมี พลังเวทเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแรง ตามพลังเวทครับผม มา เดี๋ยวก็จะมาดูกันนี่ก็แรงคอนต้นนะผมประมาณ10กว่าดาว ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งตัวบางทั้งทีมเลยค่อนข้างที่จะดีมากเลย
Absolutely electric.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหน่อย อ้าวแล้วมึงตายแล้วมึงตายไอ้มึงตาย เบ๊ะเทล โอ้โหเทลมึงยังยันติอีกเฮ้ย เฮ้ยอันติ เฮ้ย ทีเดียวโอ้โหทีเดียวชู ไม่ตายไปเลยวะเมื่อกี้ถ้าทันเดอร์มาตายนะแต่ว่า reload ไม่ทัน เซ็งจ้า อันนี้เราก็ ไม่ต้องอะไรแล้วผมฟาร์มไปเรื่อยเฮ้ยเหมือนโดนเวทหรือเปล่า มูลาดโดน 2-1 อยู่ข้างบน ไอเชี่ยมูลาดได้ dark ด้วยโอ้โห2 buff
Power is exquisite.
เฮีย GG งูสวัสดอะไรอย่างงี้โอ้โหไม่มี ulti ไม่อยากเล่นเลยอ่ะคือเจไม่มี ulti เจไม่อยากเล่นเลยอ่ะเฮ้ยแล้วกูตีธรรมดาโอ้โหไม่ได้ โอ้ แม่ง ถือว่า Valor Pass เนี่ยเป็น Valor Pass ที่คุ้มมากคือเติม549ได้กรอบวิบวับด้วยปกติคนหากรอบวิบวับกันค่อนข้างที่จะเยอะนะ มาแบบว่าคุ้มเลยอันนี้เจมก็จะอัพเป็น2นำเพื่อเอามาฟาร์มนะมันฟาร์มไวแล้วก็เอาไว้หนีไวเพราะเนี้ยเราเจอทางด้านของ5พวก5ตัวบางอ่ะเจมจะอัพ2นำ เพื่อที่จะ2ใส่มารัวๆแบบเขาเรียกว่ารีด damage burst damage อะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้เจมก็ไม่กลับบ้านนะทุกคนก็รู้ๆอยู่ว่าเจมของจริง เจมถ้าไม่จำเป็นคือจะไม่กลับบ้านเลยเพื่อแบบว่า เขาเรียก loop การฟาร์มมันจะได้ไม่เสีย เฮ้ย เล่นได้เนี่ยเฮ้ยเล่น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 โอ้โหไม่ถึงอีก เฮ้ยอ้าวถึงดีถ้าอย่างเงี้ย เฮ้ย ตายนะ โอ้โหไม่ถึงโอ้ไม่น่าตายไม่มี Thunder ครับผม เฮ้ยเฮ้ยยืน warp งั้นเลยเหรอโอ้โหพี่ชาย กูยืน warp แบบเฮ้ยเอาดิสวย แล้วกวนตีลาดสวยมาแล้วพี่เทลเยเคเปิด skill ยิงป้อม แปลกๆว่ะเทลตานี้ ทุกคนเจมอยากให้จับตาดูเทลเดี๋ยว เจมรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้เทลตัวนี้วะ อันนี้เราก็ช็อตไปเรื่อยๆผมเราพยายามเล่นเกมไวใส่เขาเพราะว่าถ้าทางด้านของไอตัวหยานเกิดเนี่ยต้นเกมคือลำบากจัดลำบากแบบลำบากมากอ่ะ อันนี้เราก็ฟาร์มครับผม ฟาร์มไปเรื่อยนะ อันนี้เราก็รอ wave กลางเราพยายามได้ wave กลางทุก wave จะดีมากเลยครับผม แต่แบบว่ารอเพื่อนด้วยนะเนี่ยแล้วก็รีบเคลียร์ไวอันนี้เจมเห็นว่าเพื่อนวิ่งมาแล้วก็เคลียร์ไวแล้วเพื่อที่จะกลับไป รีป่าข้างบนหรือไม่ก็ไป gank บนก็ได้เพราะว่า loop เราคือเริ่มจากข้างบนอุ้ยต้องมาถ้าอย่างนี้ต้องเล่นละถ้าอย่างนี้ต้องเล่นละกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาเก็บ stack หลบ ulti สวยตายหนึ่งโอ้โดน Thunderclap ตายเอ้ยโอ้ไม่มีสองถ้าเจมมีสองเมื่อกี้เจมจะ dash เข้าไปในป้อมและ ulti แต่เจมเอาสุด เอาละเหมือนมีคนเริ่มเอาแล้วมันไม่กลับเรียบร้อยอ๋อ ulti ใส่ทางด้านของไอ้นี่ โง่อีกแล้วเอ้ย มีประเด็นมีประเด็นครับผม
Our middle lane tower is under attack.
เทลออกดาบสายฟ้าชิ้นแรก แปลกๆไม่เป็นไร คืออีกฝั่งหนึ่งตัวบางเยอะออกดาบสายฟ้าก็ฉันว่าก็ได้อยู่แต่ถ้าเอาคีเลยจะดีกว่าคือมันยิงประมาณ 4-5 ทีก็ตายแล้วถ้าคีแบบเบะเบะเบะ และดูเทล 1-1 กับเฮ้ยอ๋อ 2-1 เฮ้ยทำไมฝั่งหนูมี2 carry อ่ะ อ๋อเอลสู่กลางไม่มีเวทอ๋อเป็นซิลอ๋อซิลปาโอเค เป็น2 carry เทลปา ไม่ใช่เทลไอ้เหี้ยซิลปา อันนี้แล้วก็ฟาร์มครับผมรีเห็นป่ะดูดิคือ skill 2รีค่อนข้างที่จะไวมากเลยนะดูดิและแรงด้วย 1,500 คือแรงเท่ากับ skill แรกเลเวล2แต่อันนี้เจม up ไปเลเวล5แล้วนะทางด้านของ skill 2อันนี้เจมเอามาเพื่อที่แบบว่า dash ไวเอามาหนีไวนั่นเอง แล้วก็ burst damage ไวเฮ้ยได้เนี่ยเอา ติแมวไม่ได้สวย แล้วไปเอามังกรได้เนี่ย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เพื่อน group up นี่แล้วก็ฟาร์มครับผม ก็เอา wave ล่าง ได้ดูดเลือดแล้ว เฮ้ยเชี่ยเจอตัวอะไรเนี่ย dash ulti เรียบร้อยเอามาดิเฮ้ยเชี่ย แล้วกูอยู่กับ creep เข้า creep ดิ ulti เหมือนจะเป็นรูปดาบป้าดาบหรือเป็นปืนใหญ่อะสักอย่างหนึ่ง นี่ก็ออกมงกุฎเลย ทำไมถึงออก Blessing กันใช่ไหมมันจะได้ลด cooldown 40 เปอร์นะผมเผื่อใครแบบไม่รู้พี่ทำไมถึงออก Blessing กันชิ้นแรก ก็คือมันจะได้ลด cooldown 20 เปอร์บวกกับบูอีก20เป็น40นะ แล้วก็ไม่ต้องกลับบ้านมันเป็น item ที่ค่อนข้างที่จะดี ประโยชน์เยอะ เอามาช่วยตัวเองได้เพราะว่าถ้าเราเลือดเหลือครึ่งหลอดมันจะเพิ่มเกราะขาวให้เรานะ คือยังไง ulti ตูเลนมันก็มี damage อยู่แล้วอะ แล้วดูดิ skill 2รีไวมากอะ เฮ้ยหยานชีหยานมันเอาจริงว่ะทุกคน ulti อ้าวเฮ้ยอ้าว แล้วมึงตายดีถ้าอย่างเงี้ยเฮ้ยเทลได้ฆ่าแล้วหนึ่งตัวแล้วมึงไหลอะดีตาเนี้ย ชิวจัดเลยเห็นป่ะเพราะว่าเขาเลือกอีฝั่งเลือกบางมาหมดเลยเจมเลยชิว อันนี้คือเขาจะเล่น comp poke เหรออีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยดูเน็ตเจมดิเชี่ยเฮ้ย อันนี้คือเน็ตโทรศัพท์นะ ping แดงจัดโอ้ยซอยกูจัดซอยจุมันซอยจุเจมหมดทุกคน ตาย โอ้โหทีเดียวเอ้ย dash เข้าไปช็อตอุ้ยสวยละช่วยด้วยเพื่อนไม่เฟสเอามาดีมันก็มาดีมาดีกูมี dash คือดูดิ dash มันเร็วมากเลยนะมันจะเอาแบบว่ามาช่วยชีวิตเราค่อนข้างที่จะง่ายครับผม โอ้โหทำไม ping เจมขึ้นเละอะไรขนาดนั้นวะนะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจิ้ว เหมือนเป็นรูปอุ๊ย เฮียไอเจม ไม่ใช่ไอเจมเล่นเหลือศูนย์ ไอเจมเล่นเหลือศูนย์ทุกคน เห็นไหมว่าไอเจมเล่นเหลือศูนย์ เชี่ยกูไม่ตายได้ไงเนี่ย เห็นปะข้อดีคือเบสซิ่งมันไม่ต้องกลับไงก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปอีกฟาร์มไปอีกฟาร์มไปอีก ก็ชิวๆอะครับ ชิวจัด แต่ก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกัน แรงแบบแรงมากอะ เฮ้ยหยาน คืออีกฝั่งหนึ่งเขาพยายามเล่น late game นะฟิกสวย ฟิกไปแล้วผมยอน ไอหยอนฟิกไปแล้วไอหยอน อันนี้เราก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เราก็ต้องแบบว่านี่อยู่หน้าบ้านเขาเพราะว่าดูดิ carry เราอยู่ยังอยู่ล่างอยู่เลยเอ้ยสวย ยิ้มก็โดนไฟช็อตตายดิเฮ้ยเหี้ยละ พี่หยานอุ้ยพี่หยานขอโทษ เฮ้ย ทุกคนเห็นเส้นปะ เฮ้ยเจมว่าเจมออกซ้ายแล้วไม่งั้นเจมเข้าขวาก็รอดแล้วป่ะเมื่อกี้ ทุกคนเห็นปะ เส้นมันเข้าพุ่มแต่ทำไมมันยิง แล้วทำไมเทลสกอร์มึงเป็นอย่างนั้นน่ะเพื่อนโอ้โหคือมึงไม่เอาเลยเลย ดูดิ ส่วนร่วม21คนเทลมีส่วนร่วม1 What the fuck
Dark Slayer has been summoned.
เทลกู2ตัวแล้ว22ส่วนร่วมเอ้ยเชี่ยกูปิดหลังกูปิดหลังกูเอาหมดกูเอาหมดกูเอาหมด แล้วกูช็อต แล้วแล้วไปไหนดีอะแล้วไปไหนดีอะ เทลมีส่วนร่วม3แล้วเว้ย25 25ตัวเทลมีส่วนร่วม3 4อันนี้เราเอ้ยเล่นกลางดิเพื่อน อย่าบอกนะว่าข้างบน 2-1 มึงแพ้ เฮ้ย ไอ้เชี่ยมึงสู้ support กันไม่ได้ 2-1 โอ้โหเหลือเชื่อมึงจริง โอ้โห 2-1 สู้ 2-1 สู้ sup ไม่ได้กูอยากจะลอง โอ้โหไอ้นี่การแรงจัด ซิลเริ่มแรงมากแล้ว แต่ support ไอ้เทลกูเหลือเชื่อจริง โอ้โห ตายอยู่ดีโดน Thunderclap เฮ้ยเทลมึงรอดได้ไงอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยเชื่อแรงนะแรงนะ อุ๊ยอุ๊ยแรงนะอุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย นายพุ่มแล้วกู skill ใส่เอ้ยเอ้ยทำไมมันตัวมันไปอยู่อย่างนั้นทุกคนเห็นปะ แปลกๆวะ แต่ skill ใส่พุ่มเจมาโคตรแปลกเลยช็อตนั้นเห็นปะ ไอที่เจมตายอ่ะไอที่เจมตะโปด จริงๆเจมไม่น่าตายเรียบร้อยน่าจบละเรียบร้อยจบแล้วผม เชี่ยเทล8ตัว31 8 31 13 11 ตัวมีส่วนร่วม 8 และอันแรกคือ 21 ตัวส่วนร่วม 1 คือฆ่าได้ตัวเดียว คือมึงยิงแต่ป้อมเพื่อน คือถ้าเอาจริงๆอ่ะมันมายิงคนก็ชนะแล้วอะเข้าใจป่ะคือเกมเรานำเยอะอ่ะคืออีกฝั่งหนึ่งเขาต้องแบบโอ้โหแล้วดู damage มันดิ damage มันน้อยกว่า offlane แล้วก็น้อยกว่า support ไม่แปลกใจก็ถ้าใครได้คนนี้ไปอยู่ในทีมก็บอกเลยว่าโชคดีนะ คือมันจะเอาแต่ป้อมอ่ะ โอเค สุดยอด สุดยอดแล้วก็ยอดย่าจริงๆ โอ้โหทีม เจอ carry อย่างกึม ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบ ก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งในช่องของเจมด้วย โอ้โห มี carry อย่างนี้ในทีมก็อบอุ่นใจ คือยังไงเราก็ไม่แพ้ เพราะว่าเขายิงป้อมเดียว แต่ถ้าเกมตามมาดิ เรียบร้อยดูทรง ก็ฝากไว้ด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ